เพิ่นซาเพิ่นลื่นมันบ่แม่นความจริงดอกสุปานี
โอ
ขั้นแม่น้
ยแม่นอีหลีตัวล่ะ
มันก็มีแล้วตัวเห็นบ่แม่เจ้าเห็นบ่มันมีบ่แม่
แม่นแม่นแม่มาเดี๋ยวนี้ก็บ่มีผู้ใดมีโตผู้เดียวแห่ม่
พี่เพิ ม พี่เพิ่มขา
เดี๋ยวข่อย มีแขกมาให้ได้บุ
เมียมาหาแล้วค่ะ
แขกทั้งใดล่ะเนี่ย จะว่าที่ละลูก
โอ
แขกเพิ่นมั้ง
้ยมาให้กอดหน่อยค่ะที่รักคิดถึงคิดถึง
ว้าย
เอ้า
โอ้ยมาจากไหนเนาะบัด
ดู
ยา
เนาะเนาะ
สินี่ อ้วนขึ้นใช่ไหมพุงก็ออกบอกว่าอย่ากินเบียร์เยอะอย่ากินเยอะ
มันว่าเป็นแขกธรรมดาแล้วได้ดิแม่ยา
ธรรมดาเราเท่าเขาสังคมเท้า
เอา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 
สังคมกับสังคมโพด
ยายอันนี้ยายอันนี้ ยับไปพูดเลย จังเลยจงรู้ๆมากอดเอาผัวชาวบ้านชาวซองไว้นี่แม่หน้าด้านหน้าเมื่อนี่ลิอันนี้ก็ได้เมียนั่งจังเทินยุ่นเป็นหยังคือจังบ่ให้เกียรติเมียเกียรติแม่ไอ้
มานี่สิ มึงมาใครเมียชาวบ้านผัวชาวบ้าน
เอาก็นี่เด็กคุณครูเพิ่มศักดิ์ผัวข่อย
อีบ้า ผัวกู
ผัวเจ้า
เออ
แสดงว่าไอ้ศักดิ์ ใส่บอกว่าบ่ได้มีเล็กมีหน่อยบ่ได้มีผู้หญิงทั้งไหนแล้วผู้หญิงคนนี้พอมาได้จังไหนฮะนี่บอกเมียใหม่เจ้าหรือว่าเป็นสาวคู่น้ำกันฮะ
สุ เอา
ใครเมียใหม่
ใจเย็นเถ่าใจเย็น
ฮะ ใครเป็นเมียใหม่ กูนี่ไม่ใช่เมียใหม่กูน่ะเก่าแล้ว
เก่าแล้ว
ใช่ กูน่ะมีลูกมีเต้าด้วยกันแล้วด้วยลูกกูโตกว่ามึงอีก
ฮะ
โอ้
ใช่ไหมคะพี่เพิ่ม
จนมีลูกน้ำกันจนไง
แม่นแม่นเถ่าปลาเมื่อปลาโอ้ยเจ้าก็ได้
ไอ้ศักดิ์ เจ้าตัวสูเป็นบ่นี่ นี่บอกเมียเก่าเจ้าใจบอกว่าบ่เคยมีเมียทางไหนเจ้าตัวสูได้จังไหน ยาใจบอกว่าไอ้ศักดิ์แล้วบ่เคยแต่งงาน นี่ผู้หญิงคนนี้ผมมาได้จังไหนยายาตัวสูได้จังไหนยา
โอ้ยลูกหลาเอ้ยแม่นี่บ่ได้ตัวดอกลูกบักซักมันสิไปมีเมียมาแต่ใสเดียวเนี่ยผู้ตกผู้แต่งก็คือโตตอนนั้นผู้ยิ่งทั้งไหนกับบ่แม่นลูกหลาเดี๋ยวแม่สิถามมันเบิ่ง อีนี่
หยุด มึงก็เมียอีกเหรอ
โอ้ย เมียจังได ยาตัวสั่นเผานั่นยานั่น
ฮะ ย่าเหรอ
แม่นแม่เขาข่อยแม่ตาโอ้
ขอโทษค่ะย่า
เจ้าค่อยๆบอกค่อยๆจากกันจาแล้วเต่าเด้อ
พุ่นเอาไปกองไว้อยู่พุ่น
อ้าว
เอาแม่เจ้าก็ได้
ทำไมพูดอย่างนี้อะย่า
เว้าจังซี่แล้วกูบ่พอใจแหมกูเห็นหน้ามึงแต่ที่แรกกูก็บ่พอใจแล้วจ้างกูก็บ่เอาเป็นลูกไผ่มึงมีลูกมีเต้ากูก็บ่ยอมรับ
ไม่ยอมรับได้ยังไง ก็ผัวฉันอยู่นี่
โอ้สุกยาละบัด
กูจะให้มันปะ กูไปให้มันเอา
ไม่ต้องเลยอันนี้หูเข้าอันนี้หูออกเขาไม่ฟังหรอกค่ะ
โอ้ย ปะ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 เมื่อเมื่อเมื่อโอ้ยเจ้าก็ได้
อ่ามึงเอ้ย มึงก็สิอยากชนะกูคักเนาะ
แม่
ไม่ได้อยากชนะแต่ฉันมาทวงผัวอีฉันคืนค่ะ
เอา
อ้าว
มึงสิเศร้าเบ้าบ่
เจ้านั่นแหละเศร้าจะไปไหนก็ไปฉันจะพูดกับครอบครัวฉัน
มึงบ่ย่านเลยแม่นบ่
จะย่านทำไม
ถ้ามึงบ่ย่านกูจะไปบอกผอ.มาระงับเหตุการณ์เดี๋ยวนี้
ไปเลยผอที่ไหนไปบอกมา
แม่มันสิเป็นเรื่องยังเอาสุกยาอีกแล้วบัด
ไปเลยกูไม่กลัวกูไม่เคยกลัวถ้ากูกลัวกูไม่มาเหยียบตรงนี้หรอกกูจะบอกให้
ปะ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 เมื่อเท่าเท่า
เอามาแต่เป็นไรล่ะที่นี่
มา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 โอ้ยเจ้าก็ได้
มึงก็เหมือนกัน
อีหยังอีก
ให้กูถามหน่อยมึงย้ายมาสอนหรือย้ายมาเซิง
ใหญ่มาเซิง
ว้าย
โอ้ยใหญ่มาสอนสะดอกเท้า
ไอ้บ้า
โอ้ยปะปะปะเมื่อเท้าปะ
ไม่ต้องเลยมึง
ไอ้จ๋า
เดี๋ยวก็เตะกัน
จะเอา
ไอ้จ๋า
ลูกกระโปงแตก
ไอ้จ๋าต้องให้ความเป็นธรรมกับสูได้สูก็เป็นเมียไอ้ผู้หนึ่งแน่ไอ้จ๋า
อธิบายได้สุ ไปขอโทษสุ
นี่
เอาเอาเอาค่อยพูดค่อยจากัน
ไปไปเก็บเอาเสื้อผ้าแล้วกลับกรุงเทพกับกูเลยไปรีบไป
ไอ้จ๋าไอ้กลับกรุงเทพบ่ได้ได้ไอ้จ๋าไอ้จ๋า
มานี่
ไอ้จ๋าต้องซอยสูแม่ไอ้ไอ้ยัง
มานี่
เอาเอา
มาผีตัวไอ้จ๋า
เอาเอาอะไร
มึงกับกูมาคุยกันเลย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
คุยกันเลย
เอาค่อยพูดค่อยจากันทำไมล่ะทำไมทำไมกัดกัน
อีหยัง ฮะ
ไป
เออ
ทำไม
แล้ว
มานี่เลยไอ้ตัวเล็กเป็น
ไอ้
โอ้
ลูกใคร
ยโอ้ยตายตายแล้วตายแล้ว
บอกกูมา มันเป็นลูกใครมึงบอกมาเดี๋ยวนี้มึงเป็นลูกใครบอกมามึงเป็นลูกใครบอก
ตายแล้ว ตายแล้ว
ร้านกู
กูเลย
โอ้ยโอ้ย
ร้านกู
เป็นลูกผัวกูใช่ไหม
คอหักคอหัก
หนีละหนีหนีหนี
เป็นลูกผัวกูใช่ไหม
ว่ามัน
โอ้ยอีปอบมึงเอ้ย
ว่ามันแขนมัน
ไม่ดูขาดูแขนนี่ตายแล้ว
ยังเราเฝ้าละไปไหน
ไอ้จืน
ทำไมอ่ะ
ยัง
มึงเป็นใคร
ไอ้จืนซอยสูนะยาย
ฮะ
มึงเป็นใคร
เป็นยายอีนี้
อ๋อเป็นพี่สาวมัน
แมน
ทำไมมึงไม่บอกน้องมัน
บอกมันอยู่
ครูเพิ่มศักดิ์มันเป็นผัวกูมันแย่งผัวชาวบ้านน่ะมึงรู้ไหม
เอาเป็นความจริงที่เขาเว้า
ไอ้จืน
สัว มึงคือกล่าวผัวคน
ทำไมไม่สั่งไม่สอนมัน
ก็บอกมันอยู่ละ
บอกอะไร
เอาเขาเลิกๆได้ละมึงอย่าเขาตื่นเอาน้ำเขาว่างที่ละ
อีห่ามึงบอกอย่างนี้ได้ไงอีปลอบนี่ก็เหมือนกันอีตัวดีนี่มึงมานี่ชุดลาย
ไปแล้ว
อะไร
มึงรู้เรื่องทุกอย่างมึงก็รู้ว่าผัวกูทำไมมึงไม่บอกมันตั้งแต่วันแรก
โอ้ย
ป้าแหลมก็ฮู้
เจ้าไปยังคือบ่บอกที่แรก
ก็รู้อยู่ฉันก็หาสิบหาซาวนั่นแหละ
แล้วกูไม่ให้มึงเหรอ
ก็ให้อยู่
กูก็จ้างมึงเหมือนกัน
ก็ไม่ได้โทรไม่ได้โทรศัพท์รายงานเพราะว่าโทรศัพท์ตกโถส้วม
ตกโถส้วมมึงตั้งใจให้มันตกใช่ไหมแล้วมึงจะทำยังไงกับมันฮะ
ใช้ไม่ได้ เออ เปล่า เดี๋ยวฉันจะจัดการให้เลย อิสุ
มึงทำอะไรเหมือนลิงป่วยเลย ทำไม
กูจะกินมัน
เออ
เอาไหม
มึงดูสิ
เอออย่างนั้นแหละ
เดี๋ยวค่อย
อิโซ
สูบว่าแม่สอ
กูศูนย์
เอาเดี๋ยวค่อยซี่ให้
มึงทำไมมึงทำไมมึงไปดูหน้าดูหลังไปดูตาม้าตาเรือ
เดี๋ยวเดี๋ยว เจ้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เจ้าไม่ต้องซี่เดี๋ยวค่อยซี่ขึ้นซี่แทน
อิโซ มึงทำไมมึงไปดูหน้าดูหลัง
ใช่
มึงไปดูตาม้าตาเรือ
ใช่
ไอ้ปอบ ผัวใครผัวมันมึงรู้ไหม มันบาปมันบาปกาเมสุมิจฉาจาราเบมึงไม่ได้เรียนธรรมะเหรอมึงมาหาแม่มึงทำไมจากกรุงเทพนั่น
อะ
ฮะ
มึงพูดผิดแล้วไอ้แหลม
มึงหวงทำไมหวงทำไมให้คนอื่นเขาแดกด้วยสิ โอ้ยอีหมา
เลย
ไปลูก
เดี๋ยวเถอะมึง
เร็วๆ
กูจะตีปากมึงให้ดูนะ
สีกเลยให้กูกินข้าวขัง
มึงจะไปไหน
เอาไป
มานี่เลยทั้งแม่ทั้งลูกเลย
ทุทุทุ
กูยังพูดไม่เสร็จนั่งลงเลย
นี่ละ จับตะพี่พอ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 
นั่งลง
โอ้ยมันยิ่งตัวเล็กอยู่
ไอ้นี่มันเป็นลูกใครบอกกูมา
อันลูก
เป็นลูกผัวกูใช่ไหม
บอบอบอ
ลูกแม่มันลูกแม่มัน
อันนี้อันนี้ลูกติดมา
อ๋อ
ลูกลูกติดมา
ลูกติดมันมาไม่ใช่ลูกผัวกู
แม่ บอพวด
ผัวกูไม่ได้เซิงมันมีลูก
เซิงเทียเดียวยังไม่มีลูก
เออมันมันเพิ่งมาเอาการ
มิน่าล่ะเนาะ มึงเนาะถึงให้เขาเซิงมาขนาดนี้
เอา
มึงจำใส่สมองมึงไว้
ยังอีก
ครูเพิ่มศักดิ์มันผัวกู
หูแล้ว
ห้าม ห้ามเด็ดขาด
เด็ดขาดอีหยังบัด
ห้ามคบกับผัวกูห้ามคุยกันห้ามโทรศัพท์หากัน
ได้เลย จะจะหักสิ่ง
แล้วพูดไม่ฟังนะไม่รู้เรื่องนะ
ไหมคะ
ถ้าตามผัวกูไปกรุงเทพกูจะเหยียบให้ตายคาตีนเลย
จ้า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 
โอ้ย
แล้วถ้าไม่เลิกติดต่อกันกูจะมาเผาทั้งโรงเรียนเลยคอยดู
ตาย
โอ้
เผาโรงเรียนพะนะ
ตาย
เขาเสียวพันโลงไปใส่บัด
ไม่รู้ว่ามาแต่ไม่ไหร่คุณนายจะขาดได้เหลือคุณนาย
เอากูจะอยู่หาพ่อมึงเหรอ
นาน
พ่อจะตายแล้วนะมีรถมาไหมล่ะ
ทำไม
จะเรียกรถให้
ก็อะไร
สามล้อก็ได้ปิกอัพก็ได้เด้อมอเตอร์ไซค์ก็ได้เด้อมาเอาคุณนายชุดเขียวๆนี่ไปเซิงหน่อย
โอ้ยอีปอบ
เออ
เอากลัวเซิงเปิดออดๆเลย
เป็นจังไดบัด เดือดร้อน
โลกหนอทำไมถึงเป็นเส้นนี้
ยังมีโอกาสยังมีเวลาน้อง
ป้าแหลม
เออ
เป็นจังได
สาใจป้าแล้วแม่นบ่นี่น่ะ
น้องคอยเจ็บปวด
เป็นอย่างป้าคือบ่บอกสู้ตั้งแต่แรกว่าเขามีลูกมีเมียแล้ว
หนู
อืม
เป็นอย่างก็เห็นเขามาตัวมา
ป้าไว้
เว้ย
ตบสู้กับลูกเนี่ย
ลุก
ป้าไว้เถอะ ป้าก็หาเงินปิดปาก ทางนู้นทางนี้
จังไดที่มาหาเงินจังสิ
เป็นอย่างป้าก็เห็นแก่เงินนะ แล้วสู้เดี๋ยวป้าให้เขากินซื่อๆเนี่ยบ่
ก็ เออ
เอาละ
ก็ต่างคนต่างมีแห้งนั่นน่ะหนู
นี่ละ
สุปานี
ผู้ใดมากคือจัก
แมนสุปานีวะละ
ผู้จักซื้อ
มาแล้ว งวดนี้ตัวไหนเนาะกันเนี่ย
ยังอีกบัด
อะ อีหยัง
วันที่หนึ่งมืออื่นนี่ตัวไหนเนาะ
โอ้
ว่ามันเทวดาฟ้าดินมันเป็น
โอ้ยบ่แมน
ฟ้า
ผู้ใดล่ะ
สุปานีเอ้ย ไอ้ได้ซ้อมเบิ่งเจ้าถือเขาดาปานหมาหมู คิดอีดูสงสารแต่บ่หานเข้าไปยุ่ง
ผู้ใดเนาะบัด
เรื่องการขัวการมุงเขาผ้าผัวเขาเมืองกรุงน้องได้น้ำตาลัง
อืม
จากกันบ่ได้สั่งเห็นแต่เจ้านั่งไห้
เอา
นลงอายแห่งคิดนำ เดนอนอ อง
แม่นผู้ใดสูคือหูเรื่องน้ำเฮา
สุปานี่น้องละไอคือผออนรงค์ไอหูเรื่องของเจ้าจากแม่ยายจีแต่กับบอกกล้าเขามาก้าวไกลตอนพวกเจ้าทะเลาะกัน
นั่น นั่น เออ
คันมีอหย่างให้ไอซอยก็บอกเด้อล่ะเด้อไอเห็นใจเจ้าอีหลีเด้อล่ะ
เจ้า เศร้าสุกหนี หนีมึงบ่ต้องไปเว้ามึงผิดหวังมาสองคนแล้ว ซุ่มมีลูกมีเมียอย่าไปเว้าน้ำเขาหนีผู้ดีก็มีเมียแล้ว
เอาจืนรู้ได้ยังไงว่าเขามีเมีย
อะ ก็พออ่อน
ครับพออ
พอ แปลว่าอะไร
ก็ผัวเอวเนี่ย
มันไม่ใช่มันไม่ใช่
บอกเพื่อนเนี่ย
ผู้ใด
เขาไม่ได้บอกว่าผัวอีแอล
ผู้ผู้ใดสั่น
เขาเรียกว่าผีอบ
มันบ่แมนทั้งนั้นล่ะ อันนี้ก็คือผอโรงเรียนนี่ นี่บ่ท่านผอโรงเรียนนี่
อืม
ครับผม
ดีคือกันล่ะ สู้สิได้จ้าจาง
นั่น
เห็นลูกน้องท่านผอบอกว่าเขามาเหยียบยำศักดิ์ศรีสูซ้ำใด
แมน
เขามีลูกมีเมียแล้วก็ยังมาตบมาตัวสูอีก
เออ
หรือว่ารู้เห็นเป็นใจจังบ่ออกมาหามอ่ะ
แม่แล้วคู่น้ำกัน
บ่แมนเด้ครับฟังฟังไอายก่อนไอายสิเว้าสู่ฟัง
โอ้มานี่หยัง
สุปานี้เอ้ยน้องเรื่องของคุณทั้งสองพ่ออต้องเข้ามาเกี่ยว ผมเที่ยวสืบอยู่นี่มันมีเรื่องวุ่นวาย
เลี้ยงหยังเลี้ยงหยัง
แต่คำลาน้องอ้ายกระถือเพิ่นล้วงตัว
โอ้
ได้เป็นเมียเป็นผัวก่อนหูตัวก็สายแล้ว
ปาดบ่แม่นธรรมดา
ให้ทำใจเสดอแก้วแนวมีผัวมั่วกิเลสจนเกิดเหตุด่างพลอยเป็นเมียน้อยผู้อื่นเขา
นั่นแหละ โอ้
ไอ้กระสมเพชเจ้าเข้าใจอยู่ว่าสูเจ็บพี่เสียหาหลักฐานซอยประสานให้นายหู เพื่อศักดิ์ศรีคู่ด้วยสุปานีคนสวยน้องลาบ่ต้องห่วง
เอาสวยพอนะ
ไอ้สิพาเจ้าลวงไปยังเขตพื้นที่
กล้าว่า
ต้องนำจี บ่ปล่อยวาง
จังสั่น
บ่รอสะ
เว้ามาสัดๆบังดูเว้าออกมาสัดๆให้ได้หูแจ้งมึงดูเป็นจังไดก่อน
คือจังสี่ดอกตอนนี้ผมกำลังนำสืบเรื่องทำผิดระเบียบวินัยคู่ของครูเพิ่มศักดิ์อยู่
เออ เออ
บ่ว่าสิเป็นการลักเงินกองทุนของโรงเรียน
เออเป็นคู่แล้วไปเลยเป็นขี่กระโมยพร้อมตัวนี้
ลักเงินผาป่า
ว่าขี่กระโมยสองแสน
ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด้
โอ
มีน้ำซ้ำเรื่องที่มีเมียหลายคนเนี่ย
นั่น
ผมยอมบ่ได้
เรื่องอะ
เพราะว่าหนึ่งในนั้น กับมีน้องสาวผมนำถึงมันตัวล่อกินซะได้เลย
เอา บอกอยู่นี่น้องสาวคุพ่อนี่ก็ได้เป็นเมียมันคือกัน
แม่นครับ
บ่แม่นธรรมดาบักอันนี้ฮอน้องพ่อ
แน่
อ้าว โอ้ยค่อยพูดค่อยจาเนาะ
บักฮานี่มันก็สัวแต่มันยังตัวผู้หญิงอีกแต่บักหลายคน
นั่นแล้ว
อย่าเจิด
ฮะ
เศร้าเศร้าข่อยเศร้าเสียน้ำตาก็บอกปอบนี่แล้ว
เออว่าต้องเสียน้ำตากับปอบนี่ต้องไปเสียน้ำตาที่คาเฟ่ไหม
อ่า
คนละอย่างกันแล้วอย่าเจิดไปเมื่อบ้านเมื่อบ้าน
ฮะ
เดี๋ยว
ถ้ามันตัวขนาดนี้ก็เมื่อบ้าน
สุปานี่เดี๋ยวเปล่าไปใส่เอาจังสี่ตอนนี้ไอ้น้ำเลืองยืนก็พอออกเขตแล้วไอ้ต้องการให้เจ้าเนี่ยอยู่เป็นพยานเรื่องนี้ให้แน่
ยังอีก เอา อยู่เป็นพยาน
คันมองยี่หมองไปอีหลีไปพักอยู่บ้านไอ้ก็ได้
นั่น
หมองอยู่หมองเศร้าบ่อึด
นั่น มันมาคล้องเก่าอีกแล้วผู้ชาย
ห้องหลาย
มาคลองเก่ายังไงมาคลองเก่ายังไงเจิญ
ให้เป็นพยาน ให้เป็นพยานให้แน่
รู้ได้ยังไงว่ามาคลองเก่า
ให้เป็นพยานให้แน่กันบ่มีหมองอยู่หมองเศร้าไปนอนบ้านอายกันได้ ไปนอนน้ำแล้วบ่ทันโดนกระโลดกันอีกกูว่า
เอา
โอ้หมายความว่าเขาปูทาง
เศร้าเว้าเศร้าเว้าอย่าเจินป้าแหลม
เออ
บ่แม่นทั้งนั้นล่ะข่อยพ่อแล้วสำหรับผู้ชาย
เออ
แต่ว่าสิ่งที่ข่อยสิเฮ็ดก็คือข่อยสิไปเป็นพยานให้ท่านผอ
มึงสิอยู่
เพื่อเอาบักคู่เพิ่มศักดิ์มันออกจากโรงเรียนนี่แล้วเอามันเข้าคุกอย่าเจิน
เอาจังซั่น
เอาเลยป้าเห็นด้วยป้าเห็นด้วยจะปล่อยให้มันลอยน้ำเลย
ลอยนวลโอ้ยเว้าหยัง
ลอยนวล
อย่าเจินกับป้าแหลมก็ไปเป็นหมู่สู
กับบ่ถูก
น่ะ
พร้อม
เออเอาอยู่
ได้เลย
สูจะเป็นพยานให้ท่านผอค่ะ
ข้ายังสั่นกับขอบใจสุบานี่หลายๆไปบ้านอายุบ่ไก่
ได้ ไป
ต่อไปละ
ไป
ไปจะได้มีอยู่มีกิน
เศร้าเสียน้ำตาให้มันแล้ว เสียตัวให้พวกเขานี่มันเจ็บแห้งแล้วเดี๋ยวนี้เนี่ย ต้องตายกี่ครั้ง มันจังสิลบล้างได้เสียตัวแล้วยังเสียใจเมื่อคนข้างกายนั้นเป็นพวกเขา เหมือนโดนมาทุบ มันจุกที่กลางใจเราเมียเขาที่น่าด่าเฮาเลิกกับพวกเขา สิเอาเท่าไร วาสนาเกิดมาตำต่อยคือแย่กว่าหมาน้อยที่เขาเอาไปแลกคู่ พวกเขาที่เรากอดอยู่รับเต็มเต็มตำแหน่งชู้โดยไม่ได้ตั้งใจ เจ็บกว่าตายมียังอีกบ่ตัวที่เฮาเคยกอดจังสิลบล้างได้ ตัวปันมาตัวกันได้นอผู้ชายตัวปันนี่อยากสิตบให้หน้าไงทอและหน้าใสๆเว้าได้จังได้ว่าบ่มี เมีย เสียใจเด้ ใจเด้มาหลงกลคนตัวเขาเบ้าเลือดหัวน้องไปล้างฟ้าเท่าเขานั่นก็ว่าบุญเฮ็ดเรื่องบุญตัวตัวกับพวกเขามาอุกใจเด้เฮาเฮ็ดเรื่องเช้าต้องเป็นสู้ ความหูกะเฮียนมาสูงคือเขาพ่อแม่เลี้ยงด้วยเขาบ่ได้เลี้ยงด้วยยายังชั่วยังดีกะหูจักอยู่ดอกว่า ท่านไอ้บ่ตัวคือสิบ่สัวสมาบ่ได้เจตนาไปแย่งสามีใคร บ่ต้องเอาเงินฟาดหัวก็แค่หมาชั่วๆเอาพวกของเธอขึ้นไป หมาอีหลีเว้าดีๆยังไว้ใจได้มันบ่เคยตัวใครเสียใจเสียตัว เป็นคนชั่ว คนชั่วรวมตัวย้อนผัวเพิ่นตกเพอเวอเพิ่นเอินเพิ่นเอินคนเบ้าให้เสื่อมเสียเคลียกันเจ้าเรื่องเน่าเน่าเบาน้ำอย่ามีเวรมีกรรมต่อกันในวันนี้ ความหูกะเรียนมาสูงคือเขาพ่อแม่เลี้ยงด้วยเขาบ่ได้เลี้ยงด้วยยายังชั่วยังดีก็หูจักอยู่ดอกหว่า ท่านอายบ่ตัวก็สิบ่ตัวสมาบ่ได้เจตนาไปแย่งสามีใคร บ่ต้องเอาเงินฟาดหัวก็แค่หมาชั่วๆพวกของข้าคืนไป หมาอีหลีเว้าดีๆไว้ใจได้มันบอกเคยตัวใครเสียใจเสียตัว เป็นคนชั่ว คนชั่วรวมตัวย้อนผัวเพิ่นตกเพื่อเวอเพิ่นเอินเพิ่นเอินคนเบ้าให้เสื่อมเสียเคลียกันเจ้าเรื่องเน่าเน่าเบาน้ำอย่ามีเวรมีกรรมต่อกันในวันนี้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยชะอะ
อาหนุ่ยคำผุนเด้อ หนุ่ยคำผุนเด้อไปหาหมูอยู่หน้าประตูเด้อหมูสิพาเมื่อแล้วหนุ่ยคำผุน
มีงานบ้านใดข่อยก็ไปเที่ยวเป็นประจำเขามีหมอลำตอนหัวค่ำต้องอยู่นานบ่แม่นตำรวจบ่ได้เป็นทหารไม่ได้รับราชการแต่คนเอิ้นว่าผู้กอง เดือกเดือกมาลีละเริ่มออกยกเหล่ากอกละอมคลื่นอมคลื่นอ้าวเข่งเข่งโซละเมาอยู่เบิดคืนบ่สนคนอื่นนานเฮา คุมสุ่มคนฟังกะเทิงปล่อยเทิงด่าบักผีบักหาบ่เป็นหยังข่อยบ่ได้ยินเราเข้าปากก็มีแต่เซ่ครับฟินก่อนยืนง่ายกินกินอยู่หน้าเวทีหมอลำ เฮ้ยเฮ้ยชะ บ่อนซ้ำคำคนสิว่าบ่อนซ้ำลำคนสิว่าลินลิมาบ่เราขาวกินสมห้องอยู่งานมัวนานบ่ได้เงินน้ำไผ่เรื่องนิสัยเกเรก็ว่าโถบ่ใด ไปเที่ยวงานใดก็ถูกแต่หมู่เขาตีโซขาดใดที่หน้าเวทีบ่ย่านไผ ออกอาการโวยวายคือโตนี่ใหญ่บ่โดนเขามันใส่เฮ็ดกองไว้เกียกขี้ดิน ผู้กอง เอ้ยผู้กองหน้าหันถือเขาตีมาจนคานถือเหยียบมาจนชินงานใดงานนั้นเลือดหัวต้องไหลรินบางครั้งหลับคาตีนเอิญบ่ได้ยินไปฟื้นโรงพยาบาลเบิ่งบาดแผลถึงหัวห้อยแก้วห้อยขวดชอบหาความเจ็บปวดจนได้อยู่ในงานตำแหน่งผู้กองผู้ของผู้กองหน้าหันเสียงปล่อยดาจากชาวบ้านนั่นแหละคือคำอวยพร
เอา
จากค่อยคอนห้อยขวนขอยองจากค่อยคอนห้อยขวนขอยองเพราะกองจองขันบ่ได้เก่งโศกโตนั่นเก่งหลายนายในไห้ผู้เมาลวงลืมโตห้องบ่โวเสียงดังสั่งแต่หมอลำเตย
ตายตายตาย
สั่งแต่หมอลำเตยหมอลำเตย
ไป เป็นพยานก็คือพยานเด้อ ห้ามนอกเหนือหลายกว่าพยาน ไปพาไปอยู่หมองเศร้า